สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่วงบ่ายนะพระราคาหลักร้อยราคาเบาๆนะคะพี่นะก็เบอร์โทรนะคะศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์นะคะ ดี วาย ยู ไอ วาย ดับเบิล อี หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ช่องยุ้ยพระบ้านนะคะถัดมาช่องพระบ้านทั่วทิพย์เพชรพิจิตรจะให้บายยุ้ยก็ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม เจ็ด หก ศูนย์ ห้า หก เบอร์โทรแล้วก็เบอร์ ไอ ดี ไลน์ ใช้เบอร์เดียวกันนะคะพระนะคะเย็นๆรอรับเลขนะหนูไม่ลืมนะ อ่ะเริ่มกันที่รายการแรกนะคะวันนี้พระมีสี่แถวนะไปค่อนข้างไวนิดนึงนะคะหลวงพ่อทานะเอาหกร้อยพอนะคะส่วนมากก็ไม่ค่อยเจอนะรุ่นสามนะ เหรียญหล่อโบราณนะคะ เปิดกันที่รายการแรกราคาเบาๆบางๆนะคะงดขอรูปเพิ่มเติมนะคะ ไม่ถ่ายรูปนะคะสำหรับ อี พี นี้นะแจ้งเลยนะคะไม่มีรูปนะ คุณป๋องนะคะปิดพระไว้ยังไม่โอนนะคะพี่นะต่อแล้วต่ออีกด้วยนะแล้วแถมยังไม่โอนด้วยนะคะ ติดต่อไม่ได้นะบอกจะโอนแต่เมื่อวานเช้านะคะเลยละเลยวันแล้วนะคะ ขอประทานอภัยพี่ๆที่ฟังอยู่นะคะต้องออกสื่อนิดนึงนะคะสำหรับพระอาจารย์มั่นนะคะอืม ที่ระลึกครบรอบ ยี่สิบ ปีนะคะวันมรณภาพนะคะรายการนี้นะคะน้องเอาแปดร้อยนะคะใครชอบรายการไหนแคปรูปนะคะพี่นะหรือใครไม่มีไลน์นะคะ ก็โทรเข้ามานะคะแล้วแจ้งราคาหนูด้วยนะคะรบกวนแจ้งตรงนะไม่โกหกกันนะเพราะยังไงเดี๋ยวหนูต้องไปดูท้ายคลิปอยู่แล้วนะคะแต่เพื่อความรวดเร็วนะอย่างที่แจ้งไปก่อนหน้านี้แล้วเพื่อความรวดเร็วนะเวลาพี่ปิดพระหนูจะได้รวมราคาถูกนะ อ่ะถัดมานะคะเป็นเหรียญนะคะหลวงพ่อห้องนะคะวัดช่องลมนะคะเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อห้องนะ ไปกันไวนิดนึงนะคะเนื่องจากว่าช่วงนี้บ่ายแก่ๆแล้วนะเดี๋ยวเสร็จงานเนี่ยหนูไลฟ์เสร็จหนูจะนั่งแพ็คพระนะคะเมื่อเช้ายังไม่ได้แพ็คนะ ถัดมานะคะเป็นเหรียญนะหลวงพ่อฉุยนะคะวัดคงคารามนะก่อนบ่ายสามครึ่งนะใครโอนมาก่อนบ่ายสามครึ่งหรือว่าไม่เกินสี่โมงเย็นนะคะพี่นะ อ่าพี่ รับของวันนี้ได้เลยนะคะหมายถึงว่าวันนี้หนูจัดส่งให้นะคะ เดี๋ยวไม่ทำเวลานะคะเนื่องจากว่าเผื่อใครนะจะได้แบบดูทันแล้วก็ปิดก่อนบางท่านก็เข้าใจนะโอนแล้วอยากได้ของนะ หนูก็เป็นแหละเอาจริงกีบบัวนะคะหลวงปู่บุญรายการนี้เป็นเนื้อเมฆพัดนะคะเนื้อเมฆพัดนะแปดร้อยนะคะแปดร้อย เปิดเพลงให้ฟังด้วยนะคะ อ่ะหลวงปู่รอดนะคะชัยยิตหลวงปู่รอดนะคะรายการนี้นะคะแปดร้อยเช่นเดียวกันนะคะ เห็นรอยจานนะคะ บางๆอยู่ทั่วองค์เลยนะ เมื่อกี้หนูซูมนะก็พยายามจะซูมให้ดูรอยจานนะ แต่ว่าเราดูอย่างนี้ก็เห็นนะคะเนี่ยรอยจานนะ มีอยู่ทั่วองค์ ถัดมานะคะเป็นนะหลวงพ่อกล้วยนะคะเหรียญหลวงพ่อกล้วยรายการนี้นะคะเอาแปดร้อยห้าสิบนะ
บ่ตอบแชทไปห้ามฝนให้ตกห้ามน้ำให้ท่วมห้ามไฟให้ลุกยัง ว่าห้ามใจ ให้
อ่าข้าวต้มมัดนะคะ รายการนี้นะ ปิดตาข้าวต้มมัดนะคะ เอาแปดร้อยนะ
เสร็จเขาคุยกับผู้อื่น หมู่ในเฟซของเขา
มีเป็นร้อยพัน เปิดเพลงให้ฟังด้วยนะบ่ายนะ อ่ะถัดมานะคะหลวงพ่อเงินนะคะ รายการนี้นะ หนูเอาเก้าร้อยนะ งดต่อรองทุกองค์นะคะ เนื่องจากว่าพระขายราคาเบาบางมากนะคะ พี่จริงๆหยิบแล้วก็ รวบเลยนะ รวบมาจากกองนะ หลุดบ้างแล้วนะ พี่ก็ดูกันเอาเองนะคะ ดูกันเอาเอง เขาบ่ได้หัวใจ อยู่แถวที่หนึ่งนะคะ แจ้งตรงนี้นะ แถวที่หนึ่งนะคะ พิมพ์นิยมนะ รายการนี้อยู่แถวที่หนึ่ง เนื่องด้วยพระมีสององค์นะ อ่ะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ หลวงปู่โต๊ะมาพร้อมนะคะ เลี่ยมกรอบแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ รายการเลี่ยมกรอบ หนึ่งพัน บาททุกรายการนะคะ พี่นะ หนูหยิบมาท้ายท้ายของแต่ละเขาเรียกอะไร แต่ละแถวนะ หนูหยิบมาแค่สี่องค์นะคะ เอา หนึ่งพัน บาทนะ นี่ เฉพาะเลี่ยมก็ไปสามสี่ร้อยแล้วนะพี่นะ หาไหนได้ พระนี่ประมาณตกห้าร้อยได้นะคะ เพราะว่าหนูจะต้องมีค่ากล่องค่าขนส่งด้วยนะคะ มีค่าใช้จ่ายด้วย เอาแค่ หนึ่งพัน บาทนะคะ ฟังไม่ผิดนะ อี พี นี้งดต่อรอง โห เหรียญหลวงปู่โต๊ะ เหรียญนี้นะพี่ เอาจริง ใครรับไปไม่ผิดหวังนะ หนูเอาแค่ หนึ่งพัน นะ มา ถัดมานะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ วัดพญาตนะ เอาแปดร้อย หลวงพ่อกันนะคะ
จนได้มาเห็นเธอ
งดต่อรอง งดขอรูปนะคะ
ใจเธอพังไม่มีชิ้นดี เป็นคนที่อยู่ไกลไกลทั้งที
หนูพยายามส่องให้ครบทุกมุมเลยนะ พี่ๆนะ
แต่อย่างไร
ขอบคุณเมื่อเช้านะคะ ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ สำหรับรายการ เมื่อเช้านะคะ ที่หนูจัดโปรไปนะคะ ปิดตานะคะ หลวงปู่นาคนะคะ วัดห้วยจระเข้นะ อันนี้พิมพ์สะดือโบสะดือ มีสะดือจุนกับสะดือโบนะ อันนี้สะดือน่าจะเป็นเขาเรียกว่าสะดือโบใช่ไหม อ่ะ เอาแปดร้อยพอนะคะ สำหรับรายการนี้นะ ใครรอพระหลักร้อยนะคะ บางท่านนะ เจอพระสองสามพันนะ สี่พันนะ ก็โอ้โหนะ ไม่รับนะ นี่วันนี้หนูมีหลักร้อยมานะ เนื้อเมกสิทธิ์นะคะ พระกีบบัวนะคะ เอาเก้าร้อยนะ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะ เขียวๆแบบนี้เลยนะพี่นี่ ดูเนื้อ แล้วตัวองค์พระสึกด้วยนะคะ ไม่ใช่สึกนะคมด้วยนะ นี่พระผ่านการใช้งานนะคะ หน้าพระสึกนิดนึงนะคะ ตรงเข่านะ ดูรู้เลยนะคะ เอาเก้าร้อยนะ สำหรับพระเนี่ย เนื้อเมกสิทธิ์นะ แพงอยู่แล้วนะคะ ต้องแจ้งตรงนี้นะคะ เนื้อเมกสิทธิ์จะแพงนะคะ แพงกว่าเนื้อทองแดงธรรมดาอยู่แล้วนะคะ อ่ะ แม่ชีนะ ใครอยากได้มา หนูให้หกร้อยเลยมา ใครยังไม่มีแม่ชีนะคะ พี่นะ พุทธคุณท่านดีมากๆนะ ในตัวหนังสือคมนะ ถ้าสังเกตได้จริงๆจะรู้นะว่าวันนี้หนูจัดโปรให้นะคะ <coughs>
ไม่เคยจะขอเธอเธอไม่เปลี่ยนใจ
บางท่านต่อรองสองสามองค์เท่านี้เท่านี้นะคะ จริงๆราคาหนูลดแล้วนะ ไม่ลดแล้วนะ เอาไว้ขอว่าเป็นค่าน้ำมันแล้วก็ค่าเงินทุนนะคะ เพื่อจะไปลงทุนต่อใน อี พี หน้านะคะ ต่อลมหายใจกันนะ ใช้คำว่าต่อลมหายใจ
ให้รอยช้ำจางหาย
สวยดังเดิมใบพุทรานะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ เอาแปดร้อยห้าสิบนะคะ
ของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม แค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มี
เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ
แค่ปล่อยให้ฉัน
รายการถัดมานะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ ผ่าปากหลวงปู่ทวด เอาเก้า เอาแปดร้อยนะคะ ด้านหลังหลวงปู่ทิมนะคะ พี่นะ
ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆ
แค่นั้นก็ดีใจ น้องร้องเพลงได้เพราะมากนะคะ น้อง น้องบุคคลท่านนี้นะ ร้องเพลงนี้นะคะ อ่า พระนะคะ อ่า เดี๋ยวหนูขอดูนิดนึงนะคะ หนูตีเป็นไม่ทราบที่แล้วกันนะคะ แถวที่สองนะ เอาแปดร้อยนะคะ อ่า เดี๋ยวขอโทษนะคะ ขอประทานอภัยนะ
ให้รอยช้ำจางหาย ให้สายกลับสวย
อันนี้หลวงพ่อชมนะคะ หนูหาข้อมูลมาแล้วนะคะ พุทธไทยสวรรค์นะคะ เป็นเหรียญปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะคะ หลวงพ่อชมนะ พุทธไทยสวรรค์นะคะ โอ้โห พระศึกๆนะจ๊ะ เอาแปดร้อยนะคะ สำหรับรายการนี้นะ พระผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ หน้าพระสึกหรอแล้วนะ
ให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มี ให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดี ได้ห่วงใยเธออย่างนี้นาน
ปิดตานะคะ ยันยุ่งนะแปดร้อยห้าสิบนะ รายการนี้เอาราคาเบาๆนะพี่นะ ปกติขายเป็นพันสองพันอยู่แล้วนะคะ รายการนี้นะ หนูจัดโปรให้นะ เอาแปดร้อยห้าสิบนะคะ ปิดตาหลังยันยุ่งนะ สวยนะโหดูพิมพ์ สวยเลย หาหาไหนได้แปดร้อยห้าสิบเอาจริง อ่ะ ถัดมานะคะ พระไม่ทราบที่เลยนะคะ มงคลถาวรนะคะ ด้านหลังนะ ยันแปดนะ ใส่ไม่ทราบที่แล้วกันนะคะ เจ็ดร้อยนะ เหรียญเสมาข้างนะคะ พระไม่ทราบที่ หลวงพ่ออีนะคะ วัดสัตหีบนะจ๊ะ เหรียญนี้เอาแปดร้อยจ้า โอ้ดูสิ
กลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดี ได้ห่วงใยเธออย่างนี้นาน
แค่นั้นก็ดีใจ
เริ่มสิ่งดีๆ เริ่มที่ซันไบ
สองสี่เจ็ดสามนะคะ
ไป ไปออกกำลังกายกัน นั่นไง
ถัดมานะอย่างที่แจ้งไปแล้วนะคะ
ตกแต่งขวากหนามมากมาย
ท้ายคลิปนะพี่นะ หลวงพ่อเดิมนะ
ยัง
คือโคตรถูกนะ
ยังไม่หมดแก้ตอนนี้เลยเหรอ
หนึ่งพันบาทนะคะ
อะไรที่ตั้งใจไว้
พร้อมกรอบนะตกพระองค์ละประมาณห้าร้อยได้นะคะ
ก็ไม่ได้เริ่มจากที่ ถ้าไม่รู้จะเริ่มยังไง
คือโคตรถูกนะเพราะว่ากรอบก็หลายตังค์แล้วนะคะ
ลองเริ่มจากสิ่งที่อยู่ใกล้ตัว
กรอบเนี่ย กรอบจิวเวลรี่แบบนี้หลายตังค์นะ <coughs> หนูอ่ะ ซูมให้ดูใกล้ๆ หนึ่งพันบาทเท่านั้นนะคะ มีแค่สี่องค์นะ สำหรับพระนะ เอ่อ เป็นไมคอนนะคะ ทองอิตาลีนะ <coughs> พระเดิมนะคะ สองสี่เจ็ดศูนย์นะ อ่ะ
ไม่เคยตั้งใจสิ่งนี้
สวย เมกสิทธิ์นะคะ อ่า หลวงพ่อทับวัดอนงนะจ๊ะ เอาแปดร้อยนะ
ไม่เคยจะรู้สาเหตุ แต่ที่รู้มันมีอาการแปลกไป เฝ้าคิดถึงชีเธอเฝ้าคิดถึงสายตาคิดถึงช่วงเวลาที่เราไกล
เหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะ รายการนี้หนูเอาแปดร้อยห้าสิบนะคะ หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะ
ในความฝัน
เทพเจ้าแห่งโพทะเลนะคะ จังหวัดพิจิตร
เหลือเกินพอคิดถึงเธอมากกว่านี้ คงต้องร้อง
เธอแน่เลยควรหยุดไหมใจเจ้า
ยิ่งคุ้นเคยทรมานหัวใจ
หลวงพ่อเงินนะคะ รายการนี้นะ <coughs> เช่นเดียวกันอยู่แถวที่สามนะคะพี่นะเก้าร้อยนะแจ้งมาด้วยนะแถวหนึ่งแถวสองแถวสามนะ รายการนี้อยู่แถวที่สามนะคะเก้าร้อยบาทถ้วนนะคะ
หัวใจก็เฝ้าแต่คิดถึงเธอ
รายการถัดมานะคะเป็นพระนะคะหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะรายการนี้น้องเอาแค่เจ็ดร้อยห้าสิบนะคะพี่พี่ขานี่ เอาจริงพระนี่นะค่าขนส่งค่ากล่องอะไรแล้วนะพี่นะเกือบร้อยนะเท่ากับพี่จากราคาพระที่ซื้อไปพี่ลดไปอีกเลยหนึ่งร้อยบาทนะคะ ลูกค้าใหม่ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะยกเว้นลูกค้าเก่าบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ อ่ะถัดมานะคะรายการนี้นะคะ พระครูวิบูลย์คณากรนะคะอันนี้หนูเอาแค่ หกร้อยแล้วกันนะคะเป็นพระหนูไม่ไม่รู้จักเลย
ใจเจ้าเอ๋ย ยิ่งคุ้นเคยยิ่งทรมานหัวใจ ถ้าคิดถึงจนกลายเป็นรัก อยากกอดเธอขึ้นมา
เด็กเดี๋ยวนี้เก่งนะพี่นะร้อง cover นะเสียงคุณเจนเจนนะ เขี้ยวเสือนะคะรายการนี้เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะคะมาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะ หนูเอาแค่เก้าร้อยละกันนะคะอ่าลดไปนะจ๊ะอ่าไหนลดได้ลดนะแต่บอกแล้วว่าราคานี้งดต่อรองแล้วนะคะพี่พี่ค่ะ ตามนี้เลยนะเก้าร้อยนะ มีตะกรุดด้วยนะคะอยู่ด้านหลังนะคะแล้วก็อีกอ่ารายการถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อคิงนะคะเจ็ดร้อย หลวงพ่อคิง
ควรหยุดไหม ใจเจ้าเอ๋ย ยิ่งคุ้นเคยยิ่งทรมานหัวใจ ถ้าคิดถึงจนกลายเป็นรัก
รายการถัดมานะคะเป็นพระนะคะอ่าเป็นเหรียญหล่อ
นอนกอดหมอนถอนหาย
เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะคะ
หัวใจก็เฝ้าแต่คิดถึง
เหรียญหล่อหลวงพ่อโสธรนะคะรายการนี้โอ้โหสวยนะเอาแปดร้อยนะคะสำหรับรายการเหรียญหล่อโบราณนะคะหลวงพ่อโสธรนะพระสวยจริง
คิดถึง เธอ
นะ ถัดมานะคะเป็นเหรียญนะคะ พระลีลาหลังพระพุทธนะคะ รายการนี้นะคะโหพระเก่าๆสึกๆแบบนี้เลยนะคะ เอาแปดร้อยนะสำหรับรายการพระลีลานะคะ เหรียญหล่อโบราณรายการนี้นะคะพี่นะ เป็นเหรียญนะคะของหลวงพ่อเอมนะคะ วัดปากน้ำจังหวัดสุโขทัยนะคะ ที่ระลึกที่สร้างนะคะโหสร้างไว้เป็นที่ระลึกนะคะ อ่าสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบนะคะแปดร้อยนะโหเหรียญหล่อโบราณแบบนี้นะคะ
ผิดที่ฉันรู้ว่าเธอมีเขา อยู่แล้ว เธอเก็บความลับนี้ไว้
ตัวหนังสือนี้เป็นตัวหนังสือแบบ
ก็ยังอยาก ฉัน
สมัยก่อนจริงเลยนะสองสี่เจ็ดศูนย์นะคะพี่นะ
จริงเปิดเผยทุกอย่าง
มา รายการนี้นะจ๊ะหนึ่งพันนะคะพี่ๆนะ
สามเศร้าเราสามคน
หลวงพ่อจงนะคะ วัดหน้าต่างนอกนะหนูบอกไปแล้วก็ต้อง อ่าขอประทานอภัยนะคะ หลวงพ่อจงนี่หนูขายไม่ได้นะคะ ราคานี้นะหนูขอขอโทษนะคะ หลวงพ่อจงรายการนี้หนูขอหนึ่งพันสองร้อยละกันนะพี่นะ พูดไปแล้วว่าจะพันเอาขอมาอีกนิดนึงนะคะ หนึ่งพันไม่ได้เลยนะคะ หนึ่งพันสองร้อยนะคะสำหรับรายการนี้นะ เธอควรเลิกสนใจ แต่เริ่มแล้ว เรามาอยู่กันที่แถวสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นพระนะคะ ของพระเอมนะคะหกร้อยก็ได้อ่ะหกร้อยราคาเบาๆนะ เอาวันนี้จัดโปรให้นะคะ โปรในโปรแล้วกันใช้คำพูดนี้นะหกร้อยไม่เคยขายนะ โปรในโปรนะ ถัดมาหลวงปู่ทวดนะจ๊ะแปดร้อยจ้า หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ ขอประทานอภัยนะคะ รายการนี้นะ หนูขอเก้าร้อยแล้วกันนะคะเก้าร้อยนะ อ่าเหรียญหล่อนะคะ หลวงพ่อไปนะคะ รุ่นแรกนะ เอาแปดร้อยนะคะสำหรับรายการเหรียญหล่อหลวงพ่อไป เหรียญกลมนะคะ อ่าเหรียญลูกไผ่นะ ปกติเราจะเจออีกทรงนะคะ เดี๋ยวหนูจะมี อีกทรงนึงนะ อ่ะ เจ็ดร้อยจ้า ตามมาเลยหลวงพ่อไปนะคะ เอาเจ็ดร้อยพอ จากความสัมพันธ์ ฉันต้องการ ฉันไปเองดีกว่าไม่อยากทำร้ายใคร เหรียญพระพุทธชินราชนะคะ พี่พี่ขาเอาเจ็ดร้อยห้าสิบละกันนะคะ ปิดตานะคะ เอาเจ็ดร้อยปิดตาพังพการนะ ลงยาด้วยนะคะ ไม่ได้ปิดตาธรรมดานะเอาจริงโคตรถูกนะเจ็ดร้อยหาไม่ได้นะคะ โดยปกติเหรียญธรรมดาหนูขายเจ็ดแปดร้อยอยู่แล้วนะ อันนี้จัดโปรไปเลยจ้า ลงยานะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ รายการนี้นะ โคตรถูกนะ ใครไวใครได้แล้วกันนะคะ
ตาที่ยังออด
อ่ะรายการนี้เอาแปดร้อยนะคะ พระปิดตายันยุ่งแถวสุดท้ายนะ
ภาพความหลัง
แจ้งด้วยนะจ๊ะแถวสุดท้ายนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่า
คล้ายดังเรือไม่คืน
แถวที่ สองมั้งคะ มียันยุ่งด้วย อันนี้แถวสุดท้ายนะจ๊ะเอาแปดร้อย
ยอมให้ยังต้องเจ็บจากการคิดถึง จนมันเป็นอันหนึ่งกับความปวดร้า
อ่ะถัดมาแร่บางไผ่นะคะ
ว ร่างก็เป็นได้แค่บาง
เอา
ให้ใจบงการชักนำ
แปดร้อยเท่ากันนะคะแร่บางไผ่
สมองต้องการจะลืมเธอไปแต่ใจฉัน ยังคอยสั่งให้มีเพียงเธอเสมอ พยายามจะลืมเท่าไรยิ่งพร่ำเพ้อ
มา
ไม่เข้าใจ
สิงนะจ๊ะ สิงนะช่ำๆแบบนี้เลยนะคะ เอาแปดร้อยห้าสิบแล้วกันนะอ่ะ สิงหลวงพ่อเดิมนะคะ คือโคตรถูกนะ ใช้คำว่าโคตรถูกไม่ได้ถูกธรรมดานะ ซื้อมายังไม่ได้เลยนะ รายการนี้นะคะ เป็นพระนะแม่นางกวักนะคะ โภคทรัพย์แม่นางกวักนะคะ
ที่เคย
เอ่อหลวงปู่หมุนนะคะสำหรับรายการนี้นะ
ฝันของเราไม่เท่ากัน ความหวังต้องพังที่กลางทางลองทิ้งรูปที่กรอบที่ยังเก็บไว้ ลองคิดเริ่มต้นใหม่กับใครอีกครั้ง สุดท้ายทำไม่ได้สักอย่าง มันฝังใจ
มารายการสุดท้ายแล้วนะคะ เอาหนึ่งพันบาทนะคะ หนึ่งพันบาทถ้วนนะคะ พี่นะ กันเหงื่อกันน้ำแบบนี้แล้วนะคะ ไม่มีแล้วนะราคานี้นะคะ เป็นบางวันนะที่หนูจัดโปรนะคะ ก็มีนะ เคยมีลูกค้าแบบ พระคนละ อี พี แต่พระรายการเดียวกันนะ ก็หนูยังขายไม่ได้ หนูก็มาลงอีก อี พี หนึ่งนะ ก็วันนั้นหนูจัดโปร วันนี้หนูไม่ได้จัดอะนะ ลูกค้าก็ต้องอยากได้ อี พี ที่ถูกกว่าอยู่แล้ว แต่วันนี้ถูกกว่าไม่ซื้อนะคะ ก็มาเจอวันที่แพงนะ ก็หนูก็แจ้งไปแล้วว่าคนละ อี พี นะ อ่ะ อี พี นี้หนูให้ หนึ่งพัน นะคะ ถึงบอกนะคะว่าถูกแล้วลดแล้วให้รีบซื้อนะจ๊ะ
หัวใจดัก
อ่ะ มาดูช่องทางการติดต่อนะคะ พระบ้านทั่วทิศเพชรจิตจัดให้บายยุ้ย ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะเบอร์โทรแล้วก็ดีไลน์เบอร์เดียวกันช่องยุ้ยพระบ้านนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม เจ็ด หก ศูนย์ ห้า หก ไอ ดี วาย ยู ไอ วาย ดับเบิลยู อี หก หนึ่ง เจ็ด สี่ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่ๆผู้มีพระคุณนะผู้อุปการะคุณที่น่ารักทุกท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะแวะทักทายเข้ามาพูดคุยกันได้นะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากจ้าสวัสดีจ้า